นี่คือ Xiaomi Mix Fold ครับ smartphone ฝาพับเครื่องแรกจาก Xiaomi สำหรับ Xiaomi Mix Fold ตัวนี้ทาง Xiaomi เขาบอกว่ามันคือ Innovation for everyone หรือก็คือนวัตกรรมเพื่อทุกๆคนสำหรับคำว่านวัตกรรมเพื่อทุกๆคนเนี่ยเจ้า Mix Fold ตัวนี้มันมีนวัตกรรมอะไรบ้างก็ตามไปรับชมกันได้เลยครับ บางคนอาจจะมองว่า Mix Fold ตัวนี้ก็เหมือนกับเรือธง flagship จอพับได้ค่ายอื่นๆในปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอด้านหน้าที่เป็นจอยาว หรือจะเป็นจอด้านในที่พอเรากางออกมาเนี่ยเราจะได้เป็นจอพลาสติกแบบพับได้นะครับ ก็ใช่ครับทั้งหมดที่พูดมาไม่ว่าจะเป็นจอด้านนอกจอด้านในมันอาจจะดูธรรมดาไป แต่สิ่งที่เสี่ยวมี่เขาใช้คำว่านวัตกรรมเพื่อทุกคนเนื่องจากว่านี่คือ smartphone จอพับที่ราคาถูกที่สุดในตลาดสำหรับสเปคที่เป็น flagship จริงๆ คือ RAM 12 GB Snapdragon 888 flagship ใช้งาน 5G ในประเทศไทยได้ด้วยเช่นกันนะฮะ จากเท่าที่ผมลองซิม True 5G ก็ใช้ได้สบายเลย แต่สิ่งที่มันเป็นนวัตกรรมจริงๆ ใน Xiaomi Mix Fold ตัวนี้ก็คือเรื่องของกล้องครับ กล้องของ Mix Fold ตัวนี้เป็น smartphone รุ่นแรกของโลกที่เลือกใส่เลนส์แบบเลนส์เหลวเข้ามา โดยเลนส์เหลวตัวนี้จะอยู่กับกล้อง Optical Zoom 8 ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถซูมดิจิตอลได้ไกลถึง 30 เท่า แต่พอ Xiaomi เลือกใส่เลนส์เหลวเข้ามาทำให้เจ้ากล้อง Optical Zoom ตัวนี้สามารถใช้งานเป็นกล้อง macro ได้ด้วย นั่นเท่ากับว่าเราสามารถถ่าย macro ผ่านกล้องซูมได้ และการถ่าย macro ผ่านกล้องซูมอันนี้ เราสามารถถ่ายได้ใกล้สุดถึง 3 เซนติเมตรเลย และยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดว่าเราอยากถ่ายอะไรที่มันใกล้กว่านั้น กล้องซูมของ Xiaomi Mix Fold ตัวนี้ยังสามารถซูมตอนที่เราใช้ฟังก์ชัน macro ได้อีกด้วย ส่วนกล้องอีก 2 ตัวก็เป็นกล้องที่จัดว่าระดับ flagship เลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล ใช้เทคโนโลยีการรวมพิกเซลแบบ 9 ใน 1 แบบเดียวกับที่ใช้ใน flagship จากทาง Samsung Galaxy S21 Ultra เลย คือเป็นกล้อง 108 ล้าน แต่ถ่ายภาพจริงๆออกมา ถ่ายภาพขนาด 12 ล้านพิกเซล ทำให้ขนาดของเม็ดพิกเซลที่เราถ่ายเนี่ยมันใหญ่กว่า 2 ไมครอน พอมันใหญ่กว่า 2 ไมครอน เราจะถ่ายในที่แสงดีแสงน้อยหรือว่าตอนกลางคืนขนาดไหน ภาพที่ได้ก็ยังคงเก็บแสงได้ดีกว่ากล้อง smartphone ทั่วๆไป เรื่องการเก็บแสง Xiaomi Mix Fold เลนส์หลักไม่แพ้ไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน ส่วนกล้องตัวสุดท้ายคือกล้อง Ultra Wide โดยกล้อง Ultra Wide ของ Mix Fold จะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล กว้าง 123 องศา การถ่ายในที่แสงดีก็ถือว่าดี แต่ว่าการถ่ายในที่แสงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หรือว่าแสงน้อยเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย และการทำงานของ HDR ต่างๆ ก็ไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่ น่าจะเป็นปัญหามาจากการเลือกใช้งานชิปเซตการประมวลผลภาพที่พัฒนาด้วยตนเองอย่าง Surge C1 และในเรื่องอื่นๆของ Mix Fold ในการใช้งานก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอด้านหน้าของ Mix Fold ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 6.52 นิ้วนะครับ ความละเอียดในระดับ HD เท่านั้น แต่ว่าพวก Dolby Vision HDR10 Plus ทุกอย่างมีให้เราใช้งานได้หมดเลย คือเราใช้งานจอใหญ่แล้วอยากมาใช้งานจอเล็กต่อก็ทำได้อย่างสบายๆ แล้วก็อัตราส่วนที่เขาเลือกมาใช้เนี่ย 27:9 ตามที่บอกไปทำให้เวลาที่เราจะใช้งานคีย์บอร์ดนะครับ พอมันเป็นคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็พอกดได้ แต่พอมันเป็นคีย์บอร์ดภาษาไทยปุ๊บเนี่ยหน้าจอด้านหน้าการกดภาษาไทยแทบจะกดไม่ได้เลยสำหรับนิ้วของผม แล้วก็นิ้วของคนอื่นๆก็ตามจากเท่าที่ผมได้ให้ลองใช้งานมา ในช่วงที่เราจะต้องพิมพ์ไทยจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกางออกเพื่อที่จะพิมพ์ภาษาไทยโดยเฉพาะ และจอด้านในของ Xiaomi Mix Fold ตัวนี้มีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง 8.01 นิ้วครับ ถ้าเกิดใครที่อยากได้แท็บเล็ตขนาดไซส์มินิพกพาไปด้วย และอยู่ในมือถือเครื่องเดียวตอนนี้ คุณมีตัวเลือกแล้วครับ เพราะว่าคุณพก Mix Fold ตัวนี้ไปเหมือนกับว่าคุณกำลังพกแท็บเล็ตไซส์มินิอยู่เลย เรียกได้ว่าทุกอย่างเท่ากันอัตราส่วน 4:3 เท่ากัน และก็หน้าจอจาก 7.9 มาเป็น 8.01 ที่แทบไม่เห็นความแตกต่างเหมือนกันเป๊ะเลย การจับถือต่อการใช้งานเหมือนกับว่าเรากำลังใช้แท็บเล็ตไซส์มินิแบบเป๊ะๆเลย ในการใช้งานเวลาเดินทางไปข้างนอกนะฮะ และอัตรา refresh rate หน้าจอของ Mix Fold เป็นยังไงสำหรับหน้าจอด้านในเป็นหน้าจอแค่ 60 Hz ส่วนจอด้านนอกเป็นหน้าจอ 90 Hz ซึ่งจากการใช้งานของผมเนี่ย ผมปรับเป็น 60 Hz ทั้งหน้าและก็ด้านในเลย เพราะว่าการกินแบตเตอรี่ของ Mix Fold ตัวนี้กินหนักเอาเรื่อง สมมุติว่าเราใช้งาน 5G ใน 1 วันเนี่ย ใช้งานแบตเตอรี่ได้ไม่เกิน 5 ชั่วโมง แบตหมดแล้ว อันนี้คือสิ่งที่แบตหมดเร็วมาก เพราะว่าผมใช้งานหน้าจอด้านในบ่อยด้วยทำให้แบตหมดไวมาก ส่วนการใช้งาน 4G LTE อันเนี้ยสามารถใช้งานเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ชั่วโมงครับ กับจอด้านในแล้วก็จอด้านนอกพร้อมกัน ใช้งานเหมือนกันทุกอย่าง ส่วนเรื่องของลำโพงเจ้า Mix Fold ตัวนี้เป็นอะไรที่น่าประทับใจ เพราะว่าลำโพงที่เขาให้มามีลำโพงด้วยกัน 4 ตัว น่าจะเป็น smartphone ไม่กี่ตัวที่มีลำโพงให้เราถึง 4 ตัว และเป็น Sound by Harman Kardon ด้วย และถ้าเกิดใครที่ยังไม่พอใจที่เขาเป็น Sound by Harman Kardon ใช่ไหม เราสามารถไป set up โปรไฟล์ของตัวเสียงของเราได้ว่าต้องการใช้งานโหมดไหน ไม่ว่าจะเป็นโหมดฟังเพลง โหมดดูหนัง หรือว่าโหมดที่เน้นของเสียงคนพูดเป็นหลักก็ตาม หรือจะตั้งเป็นแบบโหมด smart ก็ได้ให้มันเปลี่ยนเสียง auto ด้วยตัวมันเองก็ยังทำได้เช่นกันนะครับ และเสียงของ Mix Fold จะเป็นยังไง ลองไปฟังกันครับ เรามาต่อในเรื่องของการใช้งานที่อาจจะไม่พอใจใครต่อหลายคนก็คือมันเป็นจอ พับด้านใน Multitasking ก็น่าจะทำให้เพียบพร้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานแบ่งหน้าจอ คือ จากเท่าที่ผมลองใช้แบรนด์อื่นมาจอพับเนี่ยเราสามารถใช้งานแอปพร้อมกันได้ ต้องมากกว่า 3 แอป จริงไหมแต่สำหรับเจ้า Mix Fold ตัวนี้เราสามารถแบ่งหน้าจอใช้งานได้แค่ซ้ายขวาเท่านั้นไม่สามารถแบ่งเพิ่มเป็นจอเล็กเป็น 3 4 ได้ อันนี้คือสิ่งที่ Mix Fold ทำการบ้านสอบตกสำหรับการเป็น smartphone จอพับนะฮะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือแอปที่เราใช้งานแบบเอียงหน้าจอนะครับ คือแอปจากทาง Xiaomi เองไม่รองรับการใช้งานแอปเอียงหน้าจอทำให้แอปต่างๆอย่างเช่น Calendar หรือว่าแอป Phone เนี่ยผมต้องย้ายมาใช้เป็นแอปจากทาง Google แทน เพราะว่าแอปจากทาง Google เนี่ยรองรับการเอียงหน้าจอใช้งานแทบจะทุกแอปเลย อันนี้คือสิ่งที่ Xiaomi อาจต้องไปกลับไปพัฒนาให้มันเรียบร้อย ซึ่งอาจจะมาตอน miui 12.5 ก็เป็นไปได้ อันนี้คือสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่กังวลว่าเฮ้ยมันเป็น smartphone จอพับเนี่ยเราอยากใช้งานหลาย ๆ แอป ให้มันแสดงผลบนหน้าจอพร้อมๆกันเนี่ย เราจะทำยังไงอ่ะ เพราะว่าบางทีจอมันใหญ่เราอยากใช้หลายแอปพร้อมกันจริง ๆ ซึ่งณจุดนี้เป็นสิ่งที่ Xiaomi เขาคิดมาแล้ว แล้วก็แก้ไขมาให้เราเลยก็คือใช้งาน PC Mode ครับสำหรับ PC Mode ของ Xiaomi Mix Fold ตัวนี้กับหน้าจอไซส์นี้มันก็สามารถใช้งานพร้อมกันหลายแอปได้อย่างสะดวก โดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันจะแคบหรือว่าจอเล็กจนเกินไปเมื่อเราถือใช้งาน และพอเราใช้งาน PC Mode สิ่งที่เราจะเจอก็คือบางแอปไม่รองรับการใช้งาน Full Screen บนหน้าจอ PC Mode ใช้งานได้แค่บางแอปเท่านั้น อย่างเช่น Chrome เนี่ยที่เปิด Full Screen ได้แต่ Facebook YouTube อะไรพวกนี้ ใช้งานได้แค่แบบเป็นจอเล็กๆ แคบๆ อันนี้คือสิ่งที่ Xiaomi อาจจะต้องไปแก้ในจุดของ PC Mode ไว้ก่อน ซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะเอาเจ้า Mix Fold ตัวนี้ไปใช้งานเป็น PC Mode แล้วก็ต่อคีย์บอร์ด แล้วก็วางเมาส์ใช้งานอันเนี้ยเลิกคิดได้เลยนะ เพราะว่าพอเราเปิดฝาออกมาใช้งาน PC Mode เนี่ยเราไม่สามารถพับจอให้มันวางบนโต๊ะอย่างนี้ได้ คือ PC Mode ของ Mix Fold ตัวนี้บังคับให้เราใช้งานผ่านจอแนวนอนเท่านั้นนะครับทำให้เวลาที่เราจะเอาไปใช้งาน PC Mode เราต้องหา stand มาวางกับตัว Mix Fold อันหนึ่ง แล้วพอเราวางเจ้า Mix Fold แล้วก็มีเมาส์คีย์บอร์ดพร้อมต่อการใช้งานจอ 8.01 นิ้วเนี่ย ระยะในการที่เรานั่งแล้วก็มองจอเนี่ย มันต้องเพ่งมากต่อการใช้งานเลยนะ อาจจะไม่เหมาะต่อการเปิด PC mode ต่อคีย์บอร์ดและเมาส์ในการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ฝากไว้เลยว่าไม่แนะนำให้ใช้ PC mode ต่อเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็วางเล่น เพราะว่ามันเพ่งสายตามากจริงๆครับ กับหน้าจอเล็กๆ ขนาดนี้ ส่วนเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่เจ้า Mix Fold ตัวนี้ บอกเลยว่าแบตมือถือมันหมดเร็วมากใช่ไหมครับ แต่ชาร์จไวเนี่ย มันชาร์จไวมากโดยปกติเนี่ยผมจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จตอนที่แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ประมาณ 20% 25% พอเราเสียบชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ของมันเองที่มีกำลังไฟให้เราถึง 67 วัตต์ กำลังไฟเยอะมากนะ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จไม่ถึง 35 นาที ได้แบตเตอรี่เต็ม 100%แล้ว โดยทางเสี่ยวมี่เคลมมาว่าจาก 0 ถึง 100 เนี่ยใช้ระยะเวลาในการชาร์จเต็มแค่ 37 นาทีเท่านั้น อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่เราจะได้จาก Xiaomi Mix Fold ก็คือแบตมันหมดไวแล้วก็ชาร์จไว นั่นแหละครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายคือฟีเจอร์ที่ผมชอบที่สุดใน Mix Fold ครับ คือแตะฝาหลัง ซึ่งเราสามารถตั้งแตะฝาหลังได้ครับว่าเราอยากแตะ 2 ครั้งทำอะไร แตะ 3 ครั้งทำอะไร ซึ่งอันเนี้ยมันสะดวกมากนะ เนื่องจากว่าจอมันเป็นจอที่ยาว พอจอมันยาวเนี่ยเราเอื้อมไปข้างบนไม่ได้ครับ ต่อให้ใช้งานมือเดียวก็ตามเนี่ย เพราะว่ามันยาวจนเกินไป ซึ่งแบรนด์อื่นส่วนใหญ่เขาทำยาวกันก็คือพยายามทำไม่ให้ยาวเกินในอัตราส่วน 21:9 แต่อันนี้มัน 27:9 เลยทำให้การแตะฝาหลังอันเนี้ยใช้บ่อยมาก คือสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะ ณ จุดๆนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเสี่ยวมี่น่าจะคิดมาแล้วว่าจอมันยาวด้านนอกจะทำยังไงให้มันใช้งานได้สะดวกขึ้น ก็แตะฝาหลังแทนแล้วกัน เหมือนกับแบรนด์บางแบรนด์ที่ใช้ฝาหลังในการแตะ screenshot เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปรีวิว Mix Fold ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย เราจะรีบไปตอบทันทีนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ